ส่วนตัวคิดว่าคนไทยเองก็น่าจะรู้จักโรคนี้กันไม่เยอะ เหมือนตัวเมย์ก็ถ้าไม่เป็นเราก็ไม่รู้จักโรคแบคทีเรียกินเนื้อเหมือนกัน ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาค่ำๆนะคะ แบบว่าเมย์เลี้ยงแมวแล้วระบบปิดก็คือเลี้ยงไว้ในบ้านตลอด แต่ทีนี้ว่ามันมีแบบใบไผ่หน้าบ้านเงี้ย แล้วก็จูงแมวไปหน้าบ้าน เหมือนมันแบบ alert แล้วก็ตกใจกลัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ใกล้เท้าเรา มันตกใจอย่างเงี้ย มันก็รีบตะกุยแล้วก็กัด แล้วก็ข่วนแบบไม่ยั้งเลยอะค่ะ เนี่ยเราก็รีบเข้าห้องน้ำเลย เพื่อล้างด้วยน้ำสบู่ เพื่อจะล้างเอาพวกน้ำลายแมวออกไปให้หมด ก็คือก็กัดฟันทาแอลกอฮอล์ที่แผลเพราะเราชะล่าใจคิดว่าไม่น่าจะเป็นไร เพราะที่ผ่านมาโดนกัดโดนควันบ่อย มันก็ไม่เป็นอะไร ทีนี้ว่าเข้าวันที่2ดึกๆอะค่ะ จะเริ่มรู้สึกว่าตรงบริเวณที่โดนกัดเนี่ย มันเริ่มบวมแล้วก็เริ่มเจ็บขึ้นมา มันบวมนิดนึงแล้วก็เจ็บอะค่ะ แต่ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาหมอวันที่3 พอตื่นมาวันที่3คืออาการมันแย่แบบเห็นได้ชัดมาก เพราะว่าเท้าบวมมาก แล้วก็ เดินไม่ได้แล้ว คือแบบหมายถึงว่าลงน้ำหนักเท้าไม่ได้ เพราะว่ามันปวดมากค่ะ ช่วงกลางวันก็เลยไปหาคุณหมอ ที่โรงพยาบาลแมคคอมิกอะค่ะ ก็คือไปช่วงกลางวันเลย แล้วทีนี้ว่าหมอตอนนั้นก็คือเท้ายังไม่เป็นไรมาก ก็คือมีอาการบวมเฉยๆ แล้วทีนี้หมอวินิจฉัยว่าน่าจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้เราฉีดบาดทะยักกับ พิษสุนัขบ้าไป หลังจากนั้นก็ให้ยาปฏิชีวนะทาน แล้วก็อีก3วันนัดมาเจอคุณหมออีกทีค่ะแต่ทีนี้ว่าวันเดียวกันนั้นช่วงดึกๆประมาณ 4-5 ทุ่มเรารู้สึกว่าเท้ามีอาการปวดแสบร้อนเหมือนแบบไฟไหม้เลยอะแบบอยู่ไม่ได้ แล้วก็เท้าบวมมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มมีจ้ำสีม่วงที่มากขึ้นกว่าเดิม จากนั้นเราก็เลยรีบเข้าโรงพยาบาลตอนประมาณ 4-5 ทุ่มเลย แล้วก็แอดมิดนอนโรงพยาบาลเลยค่ะ ตอนนั้นก็คือนอนโรงพยาบาล3วัน ทั้ง3วันนั้นก็คือหมอจะให้ยาปฏิชีวนะทางเส้นเลือด แล้วก็ให้ยาทานเพื่อดูอาการเรื่อยๆ แล้วก็ปรับยาที่แรงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าใน3วันนี้อาการไม่ดีขึ้น จนมันเป็นรอยจ้ำที่ชัดเจนแบบเป็นจ้ำๆตามภาพอะค่ะ มันจะเป็นจ้ำเป็นแถบเลย เป็นสีม่วง อันนั้นคือไม่ไหวแล้ว หมอเลยบอกว่างั้นเตรียมการผ่าตัดได้เลย ผ่าตัดคือการกรีดระบายหนองคืนนั้นทั้งคืนหลังจากที่ผ่าตัดหมอได้ทำการบล็อกหลังไว้ก่อนผ่าตัด และผ่าตัดแล้วคือเราจะตอนช่วงที่ผ่าตัดเราจะมีความรู้สึกเหมือนการโดนแบบขูดเนื้อค่ะ แต่เราจะไม่รู้สึกเจ็บนะคะ เพราะว่าเราโดนบล็อกหลังไว้ แต่ว่าหลังจากนั้นช่วงกลางคืนเนี่ยยาได้หมดฤทธิ์แล้ว แล้วก็ร้องไห้ทั้งคืนเพราะว่ามันปวดมาก แล้วยาแก้ปวดแบบฉีดเข้าเส้นก็ไม่ช่วยจนเช้ามาอีกวันหนึ่งคุณหมอมาเปิดปากแผลมาเปิดแผลที่พันผ้าก๊อซไว้ถึงได้รู้ว่าเป็นการแหวกแล้วก็คว้านเนื้อข้างในจนเห็นเส้นเอ็นนะคะ คุณหมอเลยบอกวิธีการรักษาของแบคทีเรียกินเนื้อเนี่ยคือเราต้องเปิดปากแผลไว้ตลอดเวลาเพื่อที่จะทำบีบหนองทุกๆวันมันหนองเนี่ยมันจะไม่เหมือนหนองทั่วไปที่เวลาเรากรีดปุ๊บหนองทะลักออกมาอย่างเงี้ยแต่เนี้ยจะเป็นอาการคำว่าหนองแทรกเนื้อค่ะ แปลว่ามันแทรกอยู่ทุกอนูของเนื้อเราต้องทำการบีบทุกวัน จนกว่าบีบจนไม่มีหนองออกมาค่ะเราอยู่โรงพยาบาลทั้งหมด13วันวันที่10เป็นวันที่ผ่าตัดครั้งที่2การตัดเอาเนื้อตายออกก็แปลว่าคือ ไม่มีเนื้อตายแล้ว อย่างแรกก็คือเรื่องอาหารสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการที่แบบว่าต้องฟื้นฟูเนื้อให้กลับมาใหม่เนี่ยเราจะต้องทานพวกโปรตีนเป็นจำนวนมากแต่ทีนี้ว่าช่วงระยะเวลา 4-5 วันที่เราอยู่โรงพยาบาลเราไม่สามารถทานอะไรได้เลยเนื่องจากว่ายาปฏิชีวนะที่เขาฉีดให้ทุก4ชั่วโมงเข้าเส้นนะคะมันทำมีผลข้างเคียงคือทำให้เรามีการอาการคลื่นไส้อยากจะอาเจียนอารมณ์แปรปรวนแบบร้องไห้ตลอดเวลาทานอะไรไม่ได้เลยคือหลักๆก็คือจะต้องเน้นโปรตีนจากสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่พวกแล้วก็เราเสริมด้วยเวย์โปรตีนอันนี้สำคัญมากช่วยฟื้นแผลได้ดีมากแล้วก็ต้องเสริมพวกวิตามินซีวิตามินบีพวกนี้เพื่อเสริมสร้างพวกที่เป็นเส้นประสาทต่างๆให้กลับมาเพราะว่าต้องยอมรับว่าก็ ทุก2วันหมอจะนัดไปทำแผลล้างแผลค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะก็ภาพล่าสุดที่ เพิ่งไปหาหมอมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือตอนนี้กลับถึงบ้านแล้ว รู้สึกว่าหมอชมว่าแผลดีมากเนื้อแดงดีมากเพราะว่าตอนนี้ ถ้าเทียบกับวันแรกที่กรีด ครั้งแรก กับวันนี้ผ่านไปประมาณ1เดือนกว่าๆค่ะตอนนี้ก็คือเนื้อขึ้นมาฟูแล้วก็ ปิดเส้นเอ็นเรียบร้อยแล้วค่ะคือตอนนี้เป็นกระบวนการของ ผิวหนังอะค่ะในการจะสร้างผิวหนังต่อค่ะตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้าเราไม่ทำ skin graft เนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ3เดือนกว่าจะกลับมาปกติกว่าเนื้อจะกลับมาปิดทั้งหมดแบบปกติกลายเป็นคนปกติเลยคือ skin graft ที่หมอแนะนำเนี่ยก็คือการตัดเนื้อสะโพกเอามาแปะ ที่เท้าเพื่อให้แผลหายไวแต่จะมีข้อเสียคือเราก็ต้องผ่าตัดแล้วก็เจ็บที่สะโพกทีนี้เราก็เลยขอวิธีการที่เจ็บน้อยที่สุดก็คือเราจะค่อยๆรักษาเท้าไปเรื่อยๆมันก็จะใช้ระยะเวลานานค่ะแต่ตอนนี้เดือนหนึ่งแล้วก็เนื้อกลับมา น่าจะใกล้จะหมดแล้วอะค่ะตอนนี้เหลือหนังอะค่ะ ตอนแรกนะคะตัวเราก็เข้าใจว่าการที่ไม่ฉีดวัคซีนน้องแมวทำให้เรากลายเป็นแบคทีเรียกินเนื้อแต่จริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ใช่เลยคือการฉีดวัคซีนของแมวก็คือก็จะได้เสี่ยงน้อยกว่าที่โรคของแมวจะเจออย่างเงี้ยแต่มันก็จะสุขภาพที่ดีของแมวเนาะแต่ว่าแบคทีเรียกินเนื้อเนี่ยอยู่ได้ในน้ำลายสัตว์ คือไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนยังไงก็เจอแน่นอนนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ามันเป็นไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยบางทีเราโดนขวัญโดนกัดเนี่ยรูยิ่งเขี้ยวของแมวเป็นเขี้ยวที่เล็กมากแล้วถ้ามันกัดฝังลึกเนี่ยพอฝังลึกแล้วมันก็เกิดหนองข้างในทีนี้ว่าแผลมันปิดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าแผลมันเล็กอะค่ะ มันก็เกิดการแบบติดเชื้อได้คืออยากจะฝากว่าถ้าเกิดว่า ถูกแมวกัดอยากให้รีบล้างด้วยน้ำสบู่ให้เร็วที่สุดเพื่อล้างน้ำลายออกให้เร็วที่สุดรีบไปพบแพทย์ค่ะ อันนี้เอามาเลี้ยงเองค่ะเพราะว่าแมวมันเป็นแมวแรกเกิดแบบร้องอยู่ข้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ มันไม่มีใครแบบช่วยอ่ะเราเลยต้องช่วยค่ะพันธุ์ไทยค่ะเป็นแมวกำพร้าเนี่ยค่ะตอนนี้อายุได้1 ปีแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วครั้งแรกรู้สึกโกรธว่าแบบกัดเราทำไมเราก็แบบกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแล้วก็ หมดค่ารักษาพยาบาลไปเยอะค่อนข้างเยอะมากคือมันกลายเป็นใหญ่โตทำให้เราต้องพักงานทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย คือแต่สุดท้ายแล้วเมย์ว่ามันน้องมันไม่ได้ผิดอะค่ะคือแมวมันไม่รู้หรอกว่าแบบ มันทำร้ายเราอย่างเงี้ยมันเป็นการป้องกันตัวของมันเมื่อมันเกิดอาการกลัวแต่ตอนนี้น้องทุกวันนี้น้องยังอยู่ดีค่ะอยู่ข้างล่างบ้านแต่ว่าเราช่วงนี้เนี่ยช่วงที่รักษาตัวจะพยายามไม่ไปจับเพราะว่าน้องชอบกัดอะค่ะ เราเลี่ยงดีกว่า ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะเพราะว่าต้องบอกเลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ เลวร้ายสำหรับเรามากในการที่ต้องมาทำแผลทุกวันทำแผลสดซึ่งมันเป็น คือหมอก็บอกเลยว่าคนที่เป็นโรคเนี้ยเขาต้องใช้กำลังใจแล้วก็ต้องใช้ความอดทนที่สูงมากๆในการทำแผลทุกๆวันแรกๆคือไม่กล้าเห็นแผลตัวเองแต่เราพยายามดูจนชินแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องดีขึ้นอย่างเงี้ยมันตอนนี้มันแก้อะไรไม่ได้แล้วก็แค่ทำให้มันดีขึ้นเราทำใจนานมากที่เราจะมาโพสต์เรื่องนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์แต่ก็ไม่อยากให้คนที่แบบอ่านข้อความไม่ดีอย่างเงี้ยก็ไปตีโพยว่าเราไม่ดูแลความสะอาดจริงๆไม่ใช่เลยอยากให้ทุกคนระวังว่ามันเกิดจากแบคทีเรียจริงๆที่อยู่ในน้ำลายของมันมันไม่ได้เกี่ยวกับการดูแลหรือไม่ดูแลทำความสะอาดคืออยากให้ทุกคนระวังเรื่องนี้จริงๆมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวมากๆค่ะแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเจอเคสแบบที่เมย์เป็น เคสของเมย์เนี่ยถือว่าเรามาหาหมอไวแล้วก็ได้หมอที่เก่งมากในการแบบช่วยรักษา13วันนั้นจนหายจนกลับมาไม่ต้องตัดอวัยวะส่วนใดทิ้งเนี่ยคือถือว่าโชคดีมากแล้วไม่อยากให้ใครเจออีก